ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดสำเพ็งนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดสำเพ็งวันอาทิตย์นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ จะเป็นตลาดนัด สำเพ็งตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าหรือตลาดมืด สมัยก่อนตรงนี้นะที่ผมเคยขายของนะครับ บริเวณนี้จะเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 5หรือประมาณเที่ยงคืนนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาของมาลงวางตามข้างทางนะ แล้วก็จะขายของราคาส่งนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นของที่พ่อค้าแม่ค้ารับไปขายต่อนะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ย แต่ตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มที่2นะครับ ที่มาจับจองพื้นที่นะ ตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยยังหมวก กระเป๋านะครับ ของใช้ต่างๆนะครับ คือส่วนมากจะขายเป็นราคาส่งนะ ยกโหลยกแพ็คนะครับ ขายปลีกก็มีนะครับ แต่ว่า ปลีกก็จะถูกกว่าท้องตลาดสักนิดนึงครับ คือจริงๆแล้วเขาจะขายเน้นการขายส่งนะครับ ขายส่งก็เพื่อที่จะให้ พ่อค้ารายย่อยรับไปขายต่อนะครับ ได้กำไรต่อไปนะครับนี่ อย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยตุ๊กตานะครับ มีทุกอย่างนะครับ ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่มาที่นี่ก็จะมาจับพวกประมาณ ของ gift shop นะครับ
ไม่กล้าใส่
เนี่ยแพ็คละ100แพ็คละ100นะครับ ก็ เอาไปขายปลีกได้นะครับ ก็อาจจะได้กำไรขึ้นมานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ตลาดสำเพ็ง อันนี้ในช่วงประมาณผมมาเกือบ จะ11 โมงแล้วครับ 11 โมงกว่านะ ก็ถือว่าสายอยู่นะ แต่ตอนกลางคืนอาจจะหนาแน่นกว่านี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนอ่ะ เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ แถวนี้ก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะครับ เขาจะมาซื้อของไปขายต่อ เนี่ยอย่างพวกนี้ก็คือเขาขายปลีกนะ ขายปลีกตัวละ100บางที่ก็จะขายส่งนะส่วนมากเลย เนี่ยด้านในเนี่ยพวกกระเป๋าอย่างเงี้ย เนี่ยขายส่ง อันนี้ซอยหนึ่งนะ ซอยตรงนี้ก็จะทะลุไปทางตลาดสำเพ็งเก่านะครับ สำเพ็งเก่านะ ผมไม่เดินไปแล้วกันคนเยอะนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ คือสำหรับท่านที่ อยากมาเดินในช่วงกลางวันนะครับ อันนี้คือแนะนำสำหรับกลุ่มที่ ไม่อยากตื่นเช้านะครับ อยากมาเดินในช่วงกลางวันก็ได้นะ แต่จะร้อนหน่อยแล้วกันนะครับ ทนร้อนนะ เนี่ยผมจะพาเดินเข้าไปตรง ช่องเล็กๆทางโน้น นะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับวันนี้ก็พามาเดินในส่วนที่เป็น ตลาดสำเพ็งในช่วงกลางวันนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยมาเดินนะครับถ้าอยากได้ของถูก ของราคาไม่แพงนะ ซื้อเหมา ก็ได้กำไร ซื้อไปขายก็ดีนะครับ ซื้อไปใช้ชิ้นสองชิ้นมันก็ ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ เนี่ย มันจะเป็นสองฝั่งนะครับท่านผู้ชม ในฝั่งนี้ก็
ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ
จะเป็นซอยไปอย่างนี้นะ
ฝั่งหน้าเหรอ
ฝั่งโน้นด้วยเดินยาวนะครับ เนี่ยย่านนี้ก็จะเป็นย่านของ สำเพ็งตลาด กลางวันนะครับท่านผู้ชมดู คนนี้ เยอะมากนะครับ นะครับคน
งานอะไรงานเกษียณอ่ะ
ใช้ ของ gift shop นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โบผูกผมนะครับ พวงกุญแจนะครับ เนี่ย แล้วก็พวกสร้อยคอต่างๆนะครับ หินประดับหินกำไลหน้ากากแมสนะครับ โห gift shop นี่เยอะมาก นะครับ อันนี้คือ gift shop นะครับก็คือแนวประเภท กิ๊บติดผมของท่านผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นพวกหินมงคลนะครับ สร้อยคอต่างๆนะ เนี่ยครับ ซื้อไปใช้ซื้อไป ขายก็น่าจะได้กำไรนะเดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยครับเป็นพวกสร้อยมุกนะครับ อุปกรณ์สร้อยทุกชนิดนะครับฝั่งนี้นะ
ขายสักพัก
ครับ
เออ
คนก็เริ่มจะเดินเยอะแล้วนะตอนนี้ประมาณ จะเที่ยงนะครับท่านผู้ชม รองเท้าถุงเท้านะครับ แต่ว่าถ้าจะไปซื้อมาขายผมแนะนำให้มาตอนเช้านะ ตอนเช้าเราจะได้ถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่าราคากลางๆนะ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะครับคนเยอะนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ วันนี้เดินแค่เป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เดินทั้งหมดนะ โอ้ถ้าเดินทั้งหมดนี้ทั้งวันก็ไม่ทัวร์นะ เนี่ยครับประเภท gift shop นะครับเป็นพวกพวงกุญแจ ตุ๊กตา ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นพวงกุญแจเยอะเลย แก้วเยตินะครับ เนี่ย ทองนะใครอยากได้ทองไปใส่นะ ก็แนะนำให้มาเดินนะครับคือซอยเนี้ยมันจะยาวไปจน ย่านนี้ก็คือ สำเพ็ง พาหุรัตน์นะครับคลองถมนะครับมันก็จะต่อกันไปนะครับท่านผู้ชมถ้ามาเดินก็คือ ต้องเดินให้ทั่วนะครับนี่ โหลละ100นะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับผมแนะนำส่วนที่เป็นตลาดตอนเช้านะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนไม่ได้มาเดินนะจริงๆแล้วกำลังอยากให้มากลางคืนนะครับจะได้เห็นของที่เราแบบไม่คิดไม่ถึงว่ามันจะราคาส่งถูกขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ กระเป๋านะครับกระเป๋า ตอนนี้วัยรุ่นกำลังฮิตกันเลยนะ เนี่ยผมเดินมาฝั่งนี้รู้สึกว่าจะมีแต่พวงกุญแจเยอะเลย พวงกุญแจประเภท gift shop นะครับ4 ตัว 100นะครับ โอ้ เนี่ยร้านนี้รู้สึกว่าเขาขายดีมากเลยนะ พวงกุญแจนะครับ10 บาท ส่ง5 บาทนะครับราคาส่งก็5 บาทนะ ก็ถือว่าถูกอยู่นะ5 บาทแล้วก็ ซื้อเป็นโหลนะส่วนมากเขาจะไปขายประมาณ20 บาทนะครับ5 บาทก็คือขายเท่าตัวครับ
ตัวละ100 2 อัน 50เลยเมื่อกี้
ถ้าเป็นพวกฝั่งทางกระเป๋าทาง ของเล่นก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้รู้สึกจะเป็น gift shop เยอะมาก ก็ต้องเดินให้ทั่วแล้วกันนะครับ
50ค่ะนะ
กระเป๋า นี่ เห็นไหม สร้อยมุกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ เดินแค่เป็นบางส่วนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมพาเดินแค่ซอยเดียวนะ จริงๆแล้วต้องเดินหลายซอยกว่านี้นะแต่ว่าไม่ได้เดินไปนะครับ แนะนำนะครับตลาดเช้าวัดตลาดเช้า ตลาดสำเพ็งนะครับ ตลาดค้าส่งนะครับ ก็มีทั้งสำเพ็งเก่าและสำเพ็งใหม่นะครับ ตอนนี้มาตรงสำเพ็ง ใหม่นะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม